ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
เอาละในวันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็อยู่ใน Sols rng อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นั้นคลิปก็น่าจะสั้นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมนั้นจะมาเปิด Lucky Potion สอง ครับ เออ แล้วก็ในตอนนี้เซิร์ฟของ Sols rng เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าในตอนนี้นั้นก็เข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี ของตัวเองไม่ได้เลยครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดเข้าในเซิร์ฟ วี ไอ พี ของตัวเองใช่ปะมันก็จะเด้งไปแบบเซิร์ฟส่วนรวมเว้ย เพราะว่าตอนนี้ผมก็เข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี ของตัวเองไม่ได้เลยก็จำเป็นต้องเข้าเซิร์ฟส่วนรวมมาเลยครับ ในส่วนของ game pass ที่ว่าแบบในคลิปที่แล้วนะครับ ในส่วนของ game pass หนึ่งร้อย Robux หรือว่า game pass สุ่มเร็วผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แรกๆนะครับ ผมก็นึกว่าน้องเขาจะพูดเล่นซะอีกแต่สุดท้ายน้องเขาพูดจริงเว้ย ซึ่งผมก็ได้มาแล้ว ไม่เชื่อดูนี่เนี่ย หมุนเร็วตอนนี้เขียนว่าเปิดใช่ปะผมก็สุ่มแบบนี้ได้เลยนะ เออ เฮ้ย แป๊บนะครับ จอค้าง เดี๋ยวมา โอเคมาละ แถมหัวก็ยังบั๊กอีก ช่วงนี้อาการจอค้างก็เยอะมากเลยนะ เป็นบ่อยมากช่วงนี้ แล้วก็ในส่วนของ game pass นั้น ตอนนี้ผมก็สุ่มแบบสุ่มเร็วๆได้แล้วนะ ไม่เชื่อดูนี่เนี่ย กดเปิด auto นะ ปึ๊บ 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 เห็นปะ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าเปิดไว้เลยแล้วกัน ซึ่งผมก็ขอขอบคุณน้องเขามากนะ แรกๆก็นึกว่าพูดเล่นซะอีกแต่สุดท้ายก็ให้จริงครับ น้องเขาจริงใจจริงนะ อันเนี้ยผมผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้หวังนะว่าจะได้อะ แต่น้องเขาก็ให้มาครับ ซึ่งผมก็แบบไม่รู้จะพูดไงดีก็ขอบคุณน้องมากนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมก็จะรีบเปิด Heavenly Potion สอง นะ เพราะว่าผมก็แบบมีแต่ขวดเดียวนี่แหละ อีกอย่างนะ ถ้าจะเป็นเคสที่จะให้ทำเคสประจำวันน่ะ มันต้องใช้ สามสิบ วันใช่ปะที่จะให้เราทำ ซึ่งผมก็ไม่ได้ง่ายๆหรอก เพราะว่ายังเหลืออีกเยอะเลย มาในตอนนี้เราก็ไปแบบไปเปิดน้ำยาอะไรเพิ่มเติมก่อน แล้วก็มาเปิด Heavenly Potion กันดีกว่า ซึ่งในครั้งนี้ผมจะไม่ใช้ถุงมือแจ็คพอตแล้วนะ ผมจะใช้ถุงมือแบบถุงมือ Gravity อันนี้นะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมขอเก็บคูณหกไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอเปิดน้ำยาหรือว่าไปเล่น obby อะไรมาก่อนนะ เดี๋ยวขอดูกระเป๋าก่อนว่ามีน้ำยาอะไรบ้าง อ๋อ มีอยู่นิดๆหน่อยๆ เนี่ย อันนี้ Heavenly Potion นะ แป๊บนะ ไปเล่น obby ก่อน ตอนนี้เราต้องไปเล่น obby เพื่อจะเพิ่มโชคให้ เฮ้ย กว่าจะมาถึงตกอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านรอบแล้วมั้ง มาเอาเป็นว่าเราก็มาเปิดน้ำยากันเลยดีกว่า ซึ่งก็จะเปิดน้ำยาของอันนี้อันนึง น้ำยาโชคดีอีกขวด แล้วก็เปิดน้ำยานี้ Heavenly Potion ปึ๊บ นะ เปิดไปแล้วนะ แล้วก็เก็บ obby ไปเลย โอเค มา ลุ้นครับ ทีนี้ดูซิว่าจะได้อะไร ตื่นเต้นมากอะตอนนี้พูดจริง เออ มา นับเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห Undefined เกลือมาก โอ้โห ผมจำได้ Undefined แน่นอน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ Undefined แน่นอน โอ้โห จริงว่ะเฮียมา Undefined เอออย่างเกลือ เออ เสียใจว่ะ เออ ก็ เอ เอฟ เค เป็นสักแป๊บกันแล้วกัน เดี๋ยวก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะ โอ้โหแม่งเกลือมากเลยอ่ะ <laughs> เสียใจว่ะไอ้เหี้ยแม่งได้ Undefined เลยอ่ะ อย่างเกลือ นึกว่าจะออกอันอื่นซะอีก อุตส่าห์ดีใจหมด <laughs> เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่จะมาเปิด Heavenly Potion สอง ก็แค่นั้นแหละ งั้นไว้พอผมเก็บใหม่ได้พอเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูอีกครั้งนะครับ งั้นก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ